สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็มีเทคนิคที่จะปลูกบอนนะคะ ปลูกบอนให้แตกกอเร็วแล้วก็สวยแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้น นี่ค่ะ บอนสีบ้านๆนะคะ เป็นบอนสีสาวน้อยประแป้งนะคะ แต่ว่า อย่าหาว่าบ้านๆนะคะ เขาสวยนะคะเพื่อนๆดูค่ะ เขาแตกออกมาพรึบเลยนะคะ แน่นเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สวยนะคะ ดูนะคะ คล้ายๆกับพริกกับเกลือก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าพริกกับเกลือหรือสาวน้อยปะแป้งนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ จะมีใบที่มันกัดสีขาวด่างๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ละใบนะคะเพื่อนๆความสวยนะคะ มองลึกๆแล้วก็สวยมากนะคะ เนี่ยบอนบ้านๆแต่มองให้ดีนี่สวยนะคะ แล้วแต่ละใบนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูนะคะ จะมีใบเขียว แล้วก็ใบด่างนะคะ เนี่ยค่ะ และก็วิธีปลูกให้เขาแตกกอแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าปลูกยังไงจากต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกกับกะละมังนะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงชอบปลูกกับกะละมังแล้วนะคะ เพราะว่ากระถางเคลือบอะค่ะ เวลายกนะคะ เวลาเราย้ายอะย้ายลำบากมากจ้าเพื่อนๆจ๋า <laughs> ย้ายไม่ไหวอะค่ะ แต่มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ก็ได้ทั้งสองแบบนะคะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้จะปลูกกับกะละมังนะคะ เขาก็สวยดีนะคะ แล้วก็แตกกอเร็วมากนั่นนะคะ เหมือนที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็วิธีนะคะ เราก็เจาะนะคะ เจาะตรงนี้เลยนะคะ นี่ เจาะไปเลยนะคะ สัก5 รูหนึ่งนะคะ เจาะแบบนี้นะคะ เพราะว่า จะได้มีน้ำระบาย แล้วแต่เพื่อนๆนะ จะเจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้จะเจาะนะคะ นี่พอเจาะแบบนี้เสร็จนะคะ ก็ถ้ามีสีดำเพื่อนๆก็ใช้สีดำก็ได้นะคะ มันจะทนกว่านะคะ แต่วันนี้ก็มีสีนี้ก็เอาสีนี้นะคะ เพราะที่ร้านเนี่ย ที่ร้านที่เขาขายนะคะ มันหมดไม่มีที่จะขายแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาปลูกกันนะคะ และนี่ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำ แล้วก็มีกระมังที่เจาะไว้แล้วก็ดินขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับที่หมักไว้แล้วนะคะ แช่น้ำแล้วก็ผสมดินนะคะ ผสมดินไว้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะปลูกสาวน้อยป่าแป้งนะคะ ต้นที่ให้ดูนะคะ ว่าปลูกยังไงให้เขาแตกนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆเหล่านี้นะคะ นี่เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็ใช้ดินนะคะถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวสับนะคะรองก้นได้เลยนะคะ วันนี้ไม่มีนะคะเพื่อนๆกุหลาบแดงก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ เอาแบบสูตรง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ใส่ดินลงไปเลยนะคะดินที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่มีขุยมะพร้าวมะพร้าวสับนะคะ ผสมดินไว้ด้วยนะคะดินตัวนี้นะคะคือเป็นขุยมะพร้าวเปล่าๆนะคะแล้วก็ดินร่วนๆที่เพื่อนๆหาได้ตามข้างบ้านนะคะเพราะว่า เราไม่มีมูลไม่มี ปุ๋ยที่ดินที่มีมายานะคะเราก็ใช้แค่แบบนี้นะคะ เพราะว่าดินหายากแล้วนะคะ <laughs> ดินที่จะปลูกนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ตะกายไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ใช้ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆใช้ตัวนี้นะคะรองก้นนะคะ เดี๋ยวมาละลายกันก่อนนะคะ ละลายน้ำนะคะ เพราะว่าดินที่เราปลูกนะคะมีแค่ขุยมะพร้าวกับดินร่วนๆนะคะ ดินทรายร่วนๆไม่มีมายาเลยนะคะ มันไม่มีมายาเลยนะคะเป็นดินที่ไม่มี ปุ๋ยไม่มีอะไรที่มันจะ เจริญเติบโตนะคะ แล้วพอเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใส่ผงชูรสอันนี้คือกะปินะคะ อันนี้คือกะปินะคะแล้วกะปิละลายกับน้ำนะคะกะพอประมาณนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆกะประมาณได้เลยนะคะแล้วก็ ผงชูรสนะคะครึ่งช้อนชานะคะผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ต่อต้นนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อต้นนะคะ และนี่ค่ะ อันนี้คือสูตรรองก้นนะคะสูตรรองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ไข่เหมือนเดิมนะคะไข่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คือใส่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆตีลงไปแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือ สำหรับคนที่ ไม่มีดินปลูกนะคะไม่ได้ซื้อดินแล้วก็เอาดินข้างๆบ้านมาแล้วมันไม่มีมายานะคะ แล้วส่วนเปลือกของมันนะคะเราก็ขยำใส่ลงไปได้นะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละ แล้วสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยพอตีเข้ากันแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ใช้รองก้นด้วยวิธีนี้เลยนะคะ เพื่อนๆกะประมาณเอาเลยนะคะถ้าว่า ต้นใหญ่นะคะอันนี้คือใส่ไม่หมดนะคะใส่สักประมาณ5ช้อนนะคะ5ช้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปสัก5ช้อนนะคะที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราไปผสมน้ำรดกันนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จากปุ๋ยที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาปลูกกันนะคะ จะมาปลูกสาวน้อยประแป้งแบบ ให้สวยแบบรวดเร็วกันนะคะ นี่ค่ะ เทออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะแขนงออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ อันนี้ใช้สูตร ก่อนๆนะคะดินมันร่วนซุยเห็นไหมคะเพื่อนๆทำสูตรนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดินจะร่วนซุยดีมากเลยนะคะ จากว่าดินก่อนๆจะเป็นดินแดงเห็นไหมคะเพื่อนๆ พอเราทำสูตรนี้บ่อยๆนะคะเขาจะเป็นดินที่ เนี่ยค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะแยกออกมาได้นะคะ เนี่ยอยากให้เขาแตกเร็วๆใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะแยกออกมาแบบนี้เลยนะคะ แยกออกมาเลยนะคะ ดูหัวนะคะ นี่หัวเยอะมากเลยนะคะหัวใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย แยกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปแล้วนะคะ นี่หัวนะคะ อันนี้หัวเล็กๆนะคะ อันนี้นะคะจอมเก่าๆนะคะเราปักไว้ตรงกลางนะคะ อันนี้คือมันจะแตกหลอดเร็วมากนะคะถ้าเราแย่งมันแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่หัวมันใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำให้เขาแตกยอดได้เยอะเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาปลูกกันนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะมันจะแตกเร็วนะคะเพื่อนๆเอาจอมที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะไว้ตรงกลางเลยนะคะ เอาไว้ตรงกลางเลยนะคะ ไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะต้นเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆก็ฝังรอบๆเลยนะคะ ไว้รอบเลยนะคะ หัวเล็กๆที่มันหลุดออกมาเราก็ปักลงไปด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆก็ สามารถที่จะปลูกต้นเดียวก็ได้นะคะแล้วค่อยๆนั่นออกไปนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เราต้องการให้มันเต็มกระถางแบบรวดเร็วนะคะ ให้เขาแตกแบบเร็วๆนะคะเนี่ย อันนี้เราก็แยกอีกกอหนึ่งนะคะนี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปแบบนี้เลยนะคะ ต้องการให้เขาสวยแบบรวดเร็วนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือต้องการที่จะสวยแบบ รวดเร็วแล้วก็ให้แตกเต็มนะคะ ใส่แบบนี้ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอเรารดน้ำมันก็จะยุบลงนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พอเรารดน้ำเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเรามารดน้ำกันนะคะ อันนี้ก็รดน้ำไปเลยนะคะ จากดินที่มันไม่มีปุ๋ยนะคะถ้าเราทำแบบนี้ นะคะมันก็จะ ได้กิน ปุ๋ยมันก็จะแตกเร็วนะคะ รดได้ชั่วไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าตานะคะ แล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เสร็จแล้วนะคะ และน้ำที่เหลือนะคะเพื่อนๆน้ำที่เหลือนะคะ อันนี้นะคะน้ำที่เหลือแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ผสมลงไปในถังแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มน้ำลงไปอีกได้นะคะ อันนี้เพิ่มน้ำลงไปอีกได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รดด้านบนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่รดต้นอื่นกันนะคะและน้ำที่เหลือนะคะเราผสมน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ผสม ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วนำไปรดบอนต้นอื่นๆได้นะคะ เนี่ยเอาไปรดเลยนะคะ ต้องการที่จะให้เขาแตกหน่อแตกกอไวๆนะคะเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องการให้เขา แตกไวๆนะคะจากว่าเราเพิ่งปลูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่ปลูกไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำ เนี่ยค่ะ นำมารดแบบนี้ได้เลยนะคะ ให้เขาแตกหน่อไวๆนะคะนี่แหละค่ะ ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ จะเป็นต้นแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือ นี่ค่ะเพราะว่า เขาไม่ค่อยจะแตกนะคะหนอนมันกินก็เลยต้องทำใหม่นะคะ เนี่ยเร่งให้เขานะคะ หนอนเขากินนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆทำแบบนี้ได้เลยนะคะ และบอนก็จะแตกหลอดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็จะแตกกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะแน่นแบบนี้เลยนะคะแตกออกมานะคะ ก็ทุกต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ เลี้ยงบอนสีแบบง่ายๆนะคะอยากได้เยอะๆแล้วก็แตกหน่อเต็มแบบนี้นะคะปลูกวิธีเหมือนที่แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่ต้องการจะให้เต็มนะคะ ให้เขาแตกแบบนี้นะคะเพื่อนๆปลูกวิธีเหมือนที่แนะนำเมื่อกี้เลยนะคะง่ายๆมากนะคะสำหรับคนที่ชอบบอนสีบ้านๆนะคะทำแนวนี้นะคะจะได้บอนสีที่สวยงามแต่ก็เพียบนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ